มีคือเก่าครับพี่น้อง พบกับรายการข่าวแดนลำด่วนครับพี่น้องกับผู้ขาท่องจันทร์ศรีสุธรรม เดี๋ยวเวลากระเติงเทิงเทิงเทิงไม่อีกคือเก่าครับ ครับผู้เฒ่า
ป้าชุดคืองามเดี๋ยวว่าชุดผู้ใดว่าชุดผู้ใดสีเหลือง
ใส่ สวัสดีครับ
ฝากไอ้ฝากพ่อแม่เด้อนี่ครับไอ้เดี๋ยวพ่อแม่เพิ่นฮู้ไปแล้วล่ะว่าเพลงของกัน
อ๋อ
ภาชนะใดใจดำ
เออว่าสิเว้า
เพราะว่า FC รู้แล้ว
ครับฝากผลงานเพลง ของพ่อกานต์ชัยด้วยนะครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับที่จะ อัด เสียง นัดวันตอนนี้นัดวันอยู่พ่อการบอกว่านัดวันอยู่นะครับสำหรับผลงานเพลงผาชนะใดใจดำครับจากปลายปากกาของตาลพลเองครับ แล้วก็ ทำดนตรีโดยนะครับอาจารย์บุญหลงนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าสิได้ ไทยวีนะครับต้นมีนานะครับต้องรอติดตามชมครับพี่น้องครับฝากติดตามน้องกันแล้วกันครับ
ครับ นางเอกพระเอกนี่ต้องไปบอกเลยว่าเป็นแม่หน่อยกับพ่อเอก ก็คือเจรจากันแล้ว
เห็นเขาว่าจังสั้นนะครับแต่กัดฮอนมือก็ต้องทาเบิ่งอีกทีนึงนะ
ครับ ครับ ซอยดันซอยเชียร์ให้พี่แน่
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อกันชัยนำกันแล้วกันครับ
ให้ปลายปากกาของ
ครับ
ครับ เพื่อพ่อแม่
ผิดพลาดประการใดกับพี่น้องถ่าซอยถ่าเชียร์เอาครับ ถ่า
อ่ะเดี๋ยวพ่อถามเนี่ย
จ้า
เพลงนี่แต่งมาด้วยแบบไหน
กับพ่อการเราตั้งมาเราอยากได้จังซั่น
อ๋ออยากได้แบบนี้
แมน
ตั้งโจทย์ให้เฮา
แมนครับ ผมก็เลยจัดซะ
แต่งนี่ใช้เวลาจักมื้อ
เพลงนี้ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง เพราะว่า สมองเรามันไม่เหมือนมันไม่มีเวลาคิดเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อน ถ้าเฉลี่ยแล้วแต่งเพลงผมใช้เวลาประมาณ2 วัน หรือบางเพลงก็วันเดียวเสร็จแต่ทุกวันนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเราคิดหลายเรื่อง
อ๋อ
แล้วผมก็ค่อยๆแบบ ทีละมันมาทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้มา
อ๋อที่นี่
เยอะเหมือนแต่ก่อน
เค ยแต่งเป็นของเจ้าของบ่
เคยแต่แต่งขายครับเพลงของตัวเองไม่ค่อยได้แต่งร้องเองครับแต่งขายครับ
อ๋อแต่งขาย แต่งขายอย่างเช่นเพลงมีเพลงนี่เนี่ย
มีเพลงที่คนรู้จักพ่อสิหูจักแน่กะของค่ายสิงห์มิวสิกครับของอาจารย์บีพนมภูไทยครับผลงานเพลงพ่อใหม่ครับสามารถไป ฟังได้ใน YouTube นะครับ ผลงานเพลงพ่อไม้ครับพ่อไม้นะครับทาง
ชื่อเพลงหยังก็ พ่อไม้
ค่ายสิงห์มิวสิกนะครับ
แต่งเองเลย
แต่งเองครับเดี๋ยวให้ดูเฉยไม่ได้ให้ฟังหรอก ให้ดูนะให้ดู
มันมาไกลครับ
ให้ดูนะครับ
โอ้จากเพลงนี่เคยปล่อยไปจากเพลงแล้วนี่
ก็ประมาณ4 5 6เพลงครับ
อ๋อคือว่าแต่งขาย
เนี่ยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวกันเพลงของพ่ออัน
พ่อการ
พ่อกรรชัยนี่
เพลงล่าสุดที่ผมเขียน นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ
อ๋อเพลงนี้
นี่ครับ
พ่อไม้
ครับผลงานเพลงของทางช่อง สิงห์มิวสิกนะครับค่ายสิงห์มิวสิก
เขาแต่งเองเลย
ครับ <coughs> ก็ได้รับโอกาสจาก บอสสิงห์เจ้าของค่ายสิงห์มิวสิกนะครับเพิ่นให้โอกาส นะครับแล้วก็
บ่ธรรมดานี่อายุหน่อยนำ นักแต่งเพลงนำ
เพลงนี้แต่เพลงนี้ก็แต่งตอนอายุ19แต่ตอนนี้22แล้ว
โอ้เป็นพระเอกนักแต่งเพลงที่แบบอายุหน่อย สุดยอดเลยพี่น้อง
ถ้าติดตามชมครับผลงานเพลงใหม่ของพ่อกรรชัยครับสำหรับผลงานเพลงกอลัมน์ ผาชนะใดใจดำนะครับ
เอ้ย คิดสุดยอดเลยพี่น้อง
ทุกคนก็ อาจได้ฟังเนื้อหามันไปเป็นบางส่วนแล้วล่ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวแต่ว่าพ่อกรรชัยร้องจำได้บ่เจ้าของแต่งมาแล้ว
จำได้แล้วเนาะ <laughs> เจ้าของเขียน
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งตะก่อนตะคอนตะคอน
สักท่อนบ่เอาท่อนเกินเนาะ
เอาเกินดีกว่าลูก
เลี้ยวเน มท้องฟ้าแจ้ง แสงตะเวน ยังตาหน่วย เหลือใจ เด้ เหลือใจหักที่มันห่วย คนสวยนางลืมหมาย พี่ชายได้ดอกแต่มองเอ้ย ภาชนะใด มองที่ไอ้กับน้องเคยยืนเคียงเฮียงประจำตกปีนี้บ่มีคำภาชนะใด ใจดำ แท้ ประมาณนี้ครับ
สุดยอดพี่น้องบานรอติดตามเลยพี่น้อง ซอยกันเชียร์ซอยกันดันพี่น้องเพลงนี้สุดยอดเลยว่าผมเชื่อได้เลยว่า
ครับ
ยืนหนึ่งหรือพลังเงียบครับยืนหนึ่งพลังเงียบของอีหลา
ก็ต้อง ก็ฝาก
อาจจะช่วยดันเพลงนี้นะครับพี่น้อง
ครับฝากติดตามนำกันแล้วกันสำหรับผลงานเพลง
ฝาก ครับผม
ภาชนะใดใจดำนะครับของพ่อกรรชัยนะครับ สิเป็นยังไงนั้นฮอดมือ หูกันครับพี่น้องครับ
โอเค
ฝากนำกันแล้วกันครับ
ไป ไป
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับช่องเราขับรถบัสลำเพลิน Official ครับมื้อนี้เขาก็อยู่บรรยากาศเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
วันนี้อาจารย์เต๋าครับพี่น้องนี่หน้าตาหล่อๆ
สวัสดีครับ
หล่ออีหลีเด้ เพิ่นมาเพิ่นเจอหายากเด้อาจารย์ที่แบบอายุหน่อยๆมือกลอง
ขอบคุณครับ
แล้วมีคนติดไหลกันเด้ เนี่ยคนจังซี่เขาเรียกว่าคน น่ารักแบบธรรมชาติ อีหลีเด้
ธรรมชาติสร้างมาบ่ให้น่ารัก
ฮะ
ธรรมชาติสร้างมาบ่ให้มันน่ารัก
โอ้ยหน้าตาอย่างนี้คนรักเยอะนะ เบิ่งเงาะหน่อยเนี่ยนะเบิ่งเงาะหน่อยเนี่ยหน้าตาจังซี่นะผู้สาวแล่นเหยียบกันตาย
มีฮอดรถส่วนตัวดิ
เออเฮาบ่มีเนาะแม่นบ่
มีผู้ติดตามส่วนตัวพร้อม แม่นครับบ่ดี
เออขนาดนี้นะก็มีรถส่วนตัวเด้ เอาอีหยังอีบัดนี้
บอกคน
คนบ่เอา
หาความสักเขา
มาแต่ไสนี่ น้ำบ่อาบก็ใส่เสื้อใหม่โลดโอ้จะเบิ่งนี่อาจารย์เต๋า
สิมาอาบน้ำบ่นี่
กันอันเดียวครับ
ตี 4พุ่นน่ะ
ว่าแม่ได้ยังกินแม่
กินข้าวได้ปะเนี่ย
น้ำมันเบิด
โอ้ยคือเปียกเถอะสาดน่ะ นางข้างมาเปียกแล้ววะ นี่กินไผนี่
ก็ผมครับแม่
กินหมดก่อนนี่
รอพออาทิตย์อยู่
บ่มีหยังกันบ่
แต้มเรากินข้าวลูกเอ้ย
ฮะซื้อลาบมาจะใส่
นี่นะแม่
กินข้าวสิ
กินลาบป่ะลูก ลาบ
กินข้าวสิ
อยากกิน
ไปหากินแต่ผู้หญิงหลาย
บ่แม่นผู้หญิงหรอกผู้ชายแหล้ว
โอ้ เสียของเบิด
วันนี้โอ้ยยังบ่ได้สัมภาษณ์เลยอายุปีอยู่นี่ไปเอาไปมาบ่ได้ลืมจ้อยบ่ได้สัมภาษณ์จ้อย
19ครับ
19 ปีปาด เพิ่นเป็นหมู่ก็อาจารย์เต้ย
เป็นน้องแล้วเนาะ
เป็นน้องบ่
ไอ้เต้ยเป็นอ้ายผม
เอออาเต้ยเป็นอ้าย อันมีหยังแบบว่าเพื่อมีพ่อแม่นะพ่อแม่เพิ่นอยากติดตามผลงานอยากติดตาม หรือว่าอยากให้มาไล่เตาสิทางใดน้อ
ก็ผ่านช่อง ไอ้ดนเลยครับ
โอ้ยบ่พ่อปวดหัว เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
ทักไปเลย
อมรวัฒน์ศรีรสาภาษาอังกฤษครับ เอาบ่มัน
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งดู
มันพิมพ์ได้สองอย่าง
ใครจะพิมพ์เป็นเนาะพอมึงจบป.2จังซี่พิมพ์ภาษาอังกฤษเอาเลยครับ
ภาษาอังกฤษได้สะกดเอา
โอ้กดได้ ABC นั่นล่ะ
นี่ครับถ้า search ไปภาษาอังกฤษมันก็สิพอ
นี่ครับนี่พี่น้อง ทักมาหาเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องที่เห็นหน้าคนลอยๆสิ
ติด
ปาดมันน่ะ คือมัน
ช่อง YouTube นำด้วยครับ
เอามีช่อง YouTube นำบ่
มี
โอ้ยูทูบเบอร์ใส่เรามาเบิ่งเบิ่งด้วยกดติดฝากติดตามแน่เออ เผื่อมีพ่อแม่อยากติดตามเด้ เอาวันนี้มือสั่นแล้ววันนี้น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ
มือสั่นครับหนัก
ฮะ
หนักหนัก
เออฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องนี่ไหนไหนไหน เต๋ามือกลองสาวน้อยลำเพลิน Official พี่น้องโอ้ติดตามเริ่มติดตามหลายแล้วอู้20,000แล้วขนาดเปิดมาบ่กี่มื้อเลยนี่
โอ้2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนได้20,000หายากเลย
ยอดเลย
เบื้องนี้แน่ปีหนึงแล้ว
เท่าไหร่ครับ
นี่คือเก่า
โลก็ หลายแล้วครับ
เอ้ย กระดังกับพ่ออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่แหละดิ
ฝากติดตาม
ครับผมฝากติดตามกับฝากพ่อแม่นะลุงอ่ะ
โอ้ผม
ออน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 
สวัสดีครับฝากน้ำด้วยครับผม เตามือกลองสาวน้อยลำเพลิน Official ครับ ให้มาลัยให้กำลังใจได้ครับ เอา
โอเคครับพี่น้องไป บ๊ายบาย